เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนิกชิวอีกเช่นเคยกับเลดเลดสามรนะครับทุกคนเอาล่ะวันนี้ผมว่าผมจะมาเอายูนิตของพันธมิตรนะครับมิลาดแท k งพึ่งบนมันไปเมื่อพาร์ที่แล้วอันนี้เป็นตัวต่อตัว,ตวพอเห็นอะไรที่มันเป็นตัวต่อตัว,ตวเรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยส่วนใหญ่ตัวต่อตัวเนี่ยมันชอบจัดหนักตลอดเลยปวดล็อกมิลาดแทงใช่ไหมไหน,นๆตอนนี้ยูนิต พันธมิตรเราก็เยอะและ้วงั้นลองพันธมิตรแล้วกันปไปพันธมิตรได้แหละเฮย้ยแสนหนึ่งตาฝาดหรือเปล่าวะเน,นี่ยแสนหนึ่งเฮ้ยทำไมเป็นใจปั้จมจังวะปกติเป็นให้ผมแค่หมื่นหนึ่งเท่านั้นแหละงกชิบหายแต่ตอนนี้ไม่ใช้เราแสนหนึ่งโอ้โหนีก่ก็ตาฝาดไปสะพาสองอันหลังต้องไปตัดตัดทางบุก ไอ้ผมควรเอาที่สร้างคนขึ้นก่อนหรือเปล่าเนี่ยจะได้เอาคนไปตัดสะพานฮะ construction complete new construction options d n enemy units detected a n all mine is nearing depletion มาล้ construction complete new construction options building training a n all mine has been depleted Javelin right here. Got your back. Construction the complete. Next place? We'll scope it out. Javelin right here. Building. Javelin right here. Building. Yo. That zone's mine. We'll take it. Dang, well, มันให้ตังเรามาเยอะก็จริงแต่ว่าเรามีเหมืองแค่เหมืองเดียวเหมือนกับว่าต้องรีบจบก่อนที่ตังคจะหมดงั้นแหละไปๆๆๆรีบเลยรีบเลยรีบลบรีบจบ training construction complete construction complete Japlin, right here. Building. Japlin, right here. Building. Hey man. That's hustle. Japlin, right here. Enemy units detected. Building. Construction complete. Our base is under attack. New construction options. Japlin, right here. <implotor> ah, right right at your service. Construction. complete. <implotor> right here. Oh Upgrade complete. New construction options. Multi-gunner at your service. Building. Enemy units detected. Enemy base detected. Warning. A proton collider has been detected. Construction complete. Huh? New ก็ก็กร, <laughs> รู้สึกไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่วะรู้สึกไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ยังไงก็ไม่รู้เ,เ,เร็วเร็วรีบอัปเกรดให้คันแม็กไม่ได้โฟยอะเกรด,ดรรรรรทั้งหมดเกรดทั้งหมดตอนนี้เรามีตังค์เยอะด้วยรีบรีบรีบทำก่อนตังค์หมด t r a การฝึกอบรมโครงสร้างเสร็จจับม n right here building จ a บมา right here ตั้งไว้ใกล้ๆหน่อย new construction options yeah building enemy r e e units detected เออต้องอัปเกรดขั้นสุดท้ายด้วยนี่วะในเมื่อมันมีซุปเปอร์เวพอนทั้งนั้นต้องติดตั้งไว้ให้ห่างๆกันหน่อยอย่าติดกันไปหมด

ชิบหายละตกใจผมเอามั้ยเอาคนยิง RPG มาทำไมเอาทหารมาหมดกันเรียบร้อยบ้าเลยดีละรวยละจับ Upgrade complete. New construction options. Oh, oh. Our base is under attack. A unit is under attack. Building. We'll They've been lost. You must We will find them. Ready, sir. Where's the striking range set? Surgical strike ready. Hmm. Ponkan midi. Our preparations are complete. Building. Base is under attack. Construction complete. Ready to siege. It has begun. Okay. Quite hard see. You getting the knife. Who Dead set. We will attack building. gunship all checked out. multi-gunner at your service. construction complete. enemy commando detected. construction complete. building. enemy units detected. multi-gunner. good as done. construction complete. a unit is under attack. Repairing. ฐานยากขึ้นมาได้นี่คือฐานหายเลยนะเนี่ยรวยละมันจะขึ้นมาได้จริงๆจริงว่ะตั้งไว้เลยโอเคเครื่องวินสองลำยังไม่พอ อีกหน่าทียิงเอาละก่อนเป็นยิงเดี๋ยวติดตั้งูเปอร์เวอนก่อนไม่พอยังงต้องห้าหกลำถึงจะพอ จะดีมากถ้าใช้ซูเปอร์เวเปิเปิดไปก่อนแล้วค่อยตามถ้าแบบนี้ค่อนข้างชนะแน่นอนแต่ดูแล้วมันได้ยิงก่อนแน่เรียบร้อยซื้อเสาไว้รอเลยเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะลงตรงนี้แหละ h ี่สิ o v วิหนึ e ง เดี๋ยวพอถึเองเวลาพวกนออกหมดสามสิบเก้าวิไม่รู้มันจะยิงทหารหรือว่าจะยิงบ้านนะ เอาฐานมาไว้ตรงนี้แล้วกันดูดิมจะยิงอะไร Time bomb ready มาโหลดเสาไว้รอลดูดิมันจะยิงอะไรน่าจะยิงฐานนะอย่างน้อยจะได้ไม่ต้องเสียยูนิตถ้าเสียยูนิตก็ไม่เสียฐานนะเลือกมาจะยิงอะไรลงไฟฟ้าฉลาดซะด,ด้วยโอเคมันยิงลงไฟฟ้า โอเคครับรรย,ยังดียังดียังโอเคอยู่อย่างน้อยเราก็ไม่เสียการป้องกันวะวนซื้อเหมืองมาเพิ่มโอเคได้อยู่ไ,ได้อยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวซื้อลงไฟฟ้าเพิ่มโอเคอยู่ดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้ซูปเปอร์เวพอนเปิดเปิดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมเอาเครื่องบินตามจบอ้าวแหลบพังนี่หว่าสร้างเครื่องบินไม่ได้ยังติดตั้งไม่ได้อุ๊ยแ cancel ลงไปฟ้ามาก่อนเฮ้ยทำไมพวกมันดูเงียบๆวะหรือว่าพวกมันตังหมดแล้วใหม่มั้งไม่น่าจะตังหมด construction complete ไปโอเคเปิดกินไฟฟ้า2 5แบบกินไฟฟ้า75ก็1 0อหนึ่งพอดีได้อยู่โอเคได้อยู่ทันย่ญญามึงอยู่ในนั้นไม่ต้องขึ้นมา ถ้ามันขึ้นมาได้นี่หายหมดเลยนะสุ per w e a p o พอนอะไรพวกนี้หายเรียบจริงๆผมแวะยิงมันจิตหนึ่งก็ได้นะแต่ปล่อยไว้งั้นแหละ New construction options building เฮ้ยเนี่ยป่ะอย่าบอกนะว่างบมันหมดแล้วอ่ะเหลือสามนาทีสุ per w e a พอนผมเหลือสองนาทีวิชีเจียดว่ะ ถ้างั้นผมต้องบุกแล้วทำลายมันเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงซุป,ปเปอร์เวพอนผมต่อไม่ดีไม่ดีดโอเคก่อนหน้านี้ขอเสร็จแีกวสองสามล้ำก็ดีล้ำหนึ่งใช้เวลาสี่สิบวินา่าจะได้อีกสัปกประมาณโอเคได้อีกหลายล้ำอยู่ building มมาแล้วอะ Construction complete เฮ้ยศัตรูค่อนข้างเงียบเลยว่ะดีละดีละสงสัยถ้ามันเงียบผมคิดว่าตังมันไม่ค่อยมีมั้งกระจายลงไฟฟ้าเว้เวลามีปัญหาอะไรไฟจะได้ไม่ดับเดี๋ยวมันเดิมถ้ามันจะยิงปุ๊บขนยูนิตไปไว้ข้างนอก เดี๋ยวผมจะเอาแบบม้วนเดียวจบไปเลยถ้ามันยิงตรงนี้ก็โดนหมดเหมือนเดิมนี่หว่าเดี๋ยวต้องเอามาไว้แถวๆนี้ด้วยตังเราก็จะหมดละทามบอมทามบอมนั่นแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกลำตอนนี้ลำที่เจ็ดกำลังออกเดี๋ยว เ <IS> ดี๋ยวเอาหมือนเดียวศูนย์ันไปเลยมึงทีนี้เหลือประมาณหนึ่งนาทีโอเคเตรียมตัวระหว่างนั้นมีอะไรไปสำรวจหน่อยไหมสละคันนึงขอเหนดียวว่ามีอะไรไหม โอเคมีอยู่ประมาณนี้น่ากลัวอยู่นะทำไปเล่นไปเสา,าอีกอสักเสานึ่งเออนั่นแหละโอเคเหลือยี่สิบกวิท On road. Liking ngặt yêu. Our is under Scanning perimeter. bin. Construction complete. sẽ Proton Collider ready. Select target. Select location. Select target. Got anything good? Sure. <coughs> Fine by me. Green light, fellas. Well, let's check it out then. Now we're talking. Insufficient funds. Whatever you like. Punching it in. Let her loose. Oh. i lucky here. Ugh, not let. Spill uh, <coughs> on aisle 12. Here we go. Now we're talking. I'll take that one. ข้างบินหล่นหมดผมไม่แคร์ผมแคร์อย่างเดียวมันสร้างอะไรไม่ได้ถ้ามันสร้างอะไรไม่ได้ก็คือจบเออนั่นแหละเรียบร้อยเยโอ้ค ดีนะที่เขาให้ตังค์มาเยอะผมก็เลยใช้มือเติบได้เลยโอเคเรียบร้อยครับทุกคนปวดล็อกอีกหนึ่งอย่างมิลาดแทงเอ๊ะแต่แต่ว่าไปตั้งแต่เล่นมานี่ด่านนี้มันมันเอามิดแทงมาตู้กับผมเด้เอเหมือนจะไม่เห็นเลยนะตอนนี้ที่เหลือคายคอปเตอร์ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เซนจูรี่บอมเบอร์ผมก็มีใช้บ้างนะแต่ไม่ค่อยใช้บ่อยเพราะมันลำหนึ่งไม่ต้องสองพันแต่มันแพง แล้วก็เนี่ยแหละบอกเลยพันธมิตรตอนเนี่ยเหลือแต่ของดีไม่นับขายคอปเตอร์นะผมไม่เคยได้ใช้มาขอด่านใหม่ด้วย28%วด่านใหม่มีไหมโอเคหนึ่งด่านและหนึ่งด่านนั้นก็คือนี่แหละที่ผมรอล็อกเก็ตเอ็งเจ้ลดีวๆๆอยากรู้อยากรู้อยากรู้ด่านเป็นแบบไหน,น ขอนะขอนะว่าตัวใครตัวมันจะดีมากถ้าตัวใครตัวมันถ้าเกิดมันลุมผมนี่อ่าลำบากอีกแล้วกูเก okay, ครับหนึ่งหนึ่งคลิปหนึ่งแมทไม่สิหนึ่งคลิปปลดล็อกหนึ่งอย่างถ้างั้นก็เจอกันใหม่พาร์ตหน้าสวัสดีจ้า